จั่งใดน้อวะ ดีแล้วล่ะนายกก็นายกก็โทรหาผมอยู่
ครับเราเอาสัตว์ไทยตัวไม่ไข่ดอกหัวหน้ามัน
อืมอืมอืม
ว่ามันมันก็แค่
มันก็สังกะสีเฮือนเนาะ
บ่ปวดหัวน้ำเรากันเจ้าของ
เฮาก็ใช้ปัญญาแล้วเฮาก็มีความสามารถส่ำนั้น
เนาะ เทคนิคแบบว่ามันมีมุมเห็นน่ะต้องแก้ไปมาแล้วครับ
เออเออเออ ผมมีความสามารถส่ำนั้นครับท่านนายกคันผู้อื่นเฮ็ดบ่ได้ปานนี้ดอกเลยว่าจั่งซี้ล่ะ
โอ้ ผมเงือดไหลผู้บักครับ
อืม
เพราะว่าถามว่าพ่อเขาต้องมาเอาอยู่แล้วครับ
แม่น
ตามหลักเขามันจริงเนี่ย
ๆนั่นล่ะ
ถ้าผู้ใหญ่เขาบอกว่าเขาเข้าใจนำนะ
อืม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 
เพราะว่ามันก็เฮ็ด
เขาเจ้าบ่เว้าบ่เข้าใจ
โอ้ยหัวหน้าเฮ็ดแก่ตัวความหัวหน้าอีหลี
น้อยเด็กบ่กล้าไปตัดนะ
ครับ
เสียผ้าเนี่ยบ่ปะ เสียผ้าเสียผ้าเนี่ยบ่
อ่า บ่กล้าตัดก็ยังว่าประหยัดครับว่า
แผนกเซียนแอดครับ
เจ้านะ
อ่า
โอ้ย ก็เรียกว่าของประหยัด
ประหยัดตัวบ่กล้าตัดเพราะร้อยเนาะ
อืม
กางเกงแม่
ซื้อเอามันมีมันมีผ้าอันขายสำเร็จอยู่
อ่า
ตะกี้ผม
ว่าเขาไปสร้างตัดก็มีเด้ตัด
แต่ว่าบัดนี้ไปไปเรียนไปเรียนเชื่อมได้บัดอันนี้
ตะกี้ ครับ
ยามสะเก็ดมันเชื่อมมันกระเด็นเข้าในกางเกงถือกน่ะ
ครับ
เป็นหูหม
เป็นหู้แล้วหัวหน้า
ดเป็นหูหมดได้ดีเด้ตะกี้ส่ง
ตะกี้ตะกี้มัน
ทีมงาน คุณภาพครับ
อืม
เขาโคตรเขาโคตร
ว่าคุณขึ้นไปแข็งมันจะกินไม่ได้กินหรอก
อืมเอามาไว้ในแอป
เลยหัวหน้า
เพราะว่าสิซื้อมาแต่ทางอื่นพุ่นล่ะว่า
เนี่ยเขาบอกกินไม่ได้บ้านเท่านั้นเขาไปกินเลยเพราะมันสบาย
เพราะบ่อยากไปรบกวนของเพิ่นนะ
ช่วยยางเดียวนะ
ไม่ยัง
มักใส่แม่ง
ใส่หยังใส่รวด
เราอย่างมักใส่เกลือใส่นี่แหละพ่อ
เกลือใส่แล้วเด้อนี่
นี่ไหม
ใส่นี่แล้ว ถ้าใส่หลายเด้อมันสิมัน
คือเตือเขาตำบักพริกใส่
บ่ก็อย่ามัก
เออ
ตำบักพริก
มักใส่นี่ใส่นี่
เออให้รวดเอาแปะเอาเข้มพอดีรวด
ว่ามัน
ว่าก็อย่ามัก
เข้มโพดสิว่า
บ่อย่ามักใส่นี่
<laughs> เออ
เดี๋ยวสิว่าพ่อบ่
มันก็
อืม
บอก
อย่าอย่าจะเสียเผ็ดครั้งนี้เด้อผัดเผ็ดนะ
อืมอืม
อันเดี๋ยวผู้ต่ำแม่เขาไม่ได้ต่ำแม่เว้ย ผัดเผ็ดมันเผ็ดได้ปลามันแซ่บเด้
ว่ามันเผ็ดนะ
พี่มันเศร้าหน่วย
ดูดดูดให้เราน้ำแน่ดูดให้เราน้ำแน่
เออ คันอยากกินจังเอาด้วยครับเอา
โอ้ย
ไปเผ็ดพอดีนี่ล่ะอืม
บ่แม่นหรอก
ว่ามันเผ็ดนะ
เศร้าหน่วยนี่ล่ะพริกบ่หลายหรอก
ผัดเผ็ดมันต้องบ่ได้ปลา
ย่ามขึ้นปากแข็งมันเป็นหยัง
ถามว่ามันเจือดปลามันเจือดมันเจือด
บักพริกนี่สรรพคุณมันคือบำรุงสมองดิ
มันเจือดได้ปลาได้เจ้าอยู่ตรงนี้ปะ
อันนี้ อันนี้ใส่พร้อมใส่พร้อม
และบำรุงเซ็ก
บำรุงอยู่แล้วแต่มัน
แม่นเนี่ย
เซฟกันนะพ่อเซฟต่ำเซฟกันนะ
เผ็ดอยู่แล้ว เผ็ดปานเราจะสิ
เซ็กเวก
บำรุงบ่บำรุงได้ก็ดีเผ็ด
มันเจือดได้ปลามันเจือด ถามว่าใส่พริกกัน
ว่าจืดแล้วมันเผ็ดคักเนาะกินก็บ่ได้ลางเที่ยเผ็ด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 
ความลับปรากฏแล้วเด้บัดนี้
ปลาก็เจียวตรงกันไหมหัวหน้า
บ่ มันบ่หลายปานใดนะหน่อยๆนึงเลยคือพอเลยบ่เศร้านะ
เออ
คนปลาก็เจียวตรงกันเจ้า
บ่คันคันเอาคันว่าได้ลิ้นแตะๆนี่แปลว่าเข้าค่ายแล้ว
อืม เรียกอย่าง
บ่ผมว่าว่านั่นเบิ่งผมเลยคือพอเลยบ่เฮ็ดนะเลยเศร้าเลย
โอ
เออ คือพอเรื่องเฮ็ด้แต่ละ
<laughs>
เดี๋ยวบอกเป็นเจ้านะป่า
บ่ครับนี่นะขอไฟ
แมนแมนแมนเดี๋ยวลงไปหั่นละบ้านข้อแล้วบ้านต้น
อืม
คันไปก็เฮานี่บ่เลี้ยวขวา
หัวต่ำ
มันมัน เลี้ยวซ้าย
อืม
ผมว่าจะสารคาม
อันนี้ว่าทอดก็ได้ขนาดครับเนี่ย
อืมอืมอืมล้วนก่อนเนาะ
ทอดไหนมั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 นจะมาข้าวแมนครับ
บ้านพ่อข่อย
ทอดตั้งเสียว
สูตรเด็ดครับสูตรเด็ด
ไปเฮ็ดบ้านสงไทยอันหลังหนึ่งก็
เจ้าไหม
เออ
ได้เมียจะคนมาย้อน
ก็ได้ผู้นี้ล่ะเราก็มีผัว
อืมเบอร์
ที่มาคนละเจ้าเนาะ
ห่วยนักร้องเขาได้พวงมาลัยเท่าละห้าหกพันพุ่นเนาะ
นี่ว่ามันสุกแล้วคือสุกไว้แต่
อืมแล้วเขา ถอดน้ำมันแล้ว
มันจะมาข้าวไหมป๋า
จะสิว่าเฮ็ดเลียดหลาย
โอ้ยหาบ่เนาะป๋า
บาดแล้วล้วนแล้วบัดนี้เอาแท้ครับบัดนี้พี่น้อง
วันมือมาด่างเนี่ยป๋า
สูตร สูตรลัดวงจร
นี่แต่แต่กี้ผมไปเหยียบ เหยียบซุมื้อได้อยู่นี่มันมีเฒ่าแก่เสียเงินให้ไหม
แค้นใหญ่ แค้นใหญ่คืออัน
แค่นใหญ่โอ้ยบ่อันสุภาพร
โอ้ สุภพรเออสุภพรครับสุภพรทั้งนา
มันมีมันมีเสียอันเหล้าขายไม้ไหม
อืม
เหล้าไปเลี้ยงพร้อมแล้วก็ค่าเซิงก็เหล้าก็เสียให้ไหม
อืม อืมไม่
ตัวนี้ตัวนี้ง่ายบ้านนี้แล้ว
เราตายแล้ว
<laughs> โอ้ย
อายุแปดสิบกว่าเราก็พาไปเที่ยวแล้ว
ป้าดแปดสิบไหม คือพอ
ว่าแต่เขาบอกกินละ ไม่ใช่เสียเลยแล้วว่า
ผัดแท้แล้วครับวันนี้ผัดแท้แล้วครับ
นี่นะหัวหน้านี่ใส่ใส่ผักเยอะจังเลยครับ
เรา จะได้หยิบไปหากิน
เราเป็นเส้นหนามาจูงได้ไหมเนาะ
อืมแมนแมนอุ
เราผู้เฒ่าเนาะ
มันจังกันดีเหรอ
จุอุจุ
เขาเดี๋ยวท่านแล้ววันนี้ เราเฮ็ดแล้วมาทำว่า มันบ่ฟ้าวไปก็แล้วไว้อยู่นะ
อืม
โอ้เมนูเด็ด ผัดเผ็ดกบ
ขาด
เป็นกบหน้าครับไต่เอาเมื่อคืนนี่ครับ
ขาดอะไรวะ ยังก็เพื่อนยังก็ปะนี่
อืม
ไข่ไข่ใช่ไหมปะยังก็เพื่อนจริงไหมปะ
นี่เอาใส่
พันใช่
จานทอดไข่นี่ตัวนี้
ใส่จานฟรีบ้าง
พอไปพอจะไปเอาอยู่ที่ไหนยันยังไม่เอาน่ะ
อืม
จะไปจับจานเดียวให้มันตำมือกัน
บ่บอกมาพ่อนี่
ใส่เลยใส่เลย
เมื่อมันเอาออกนะพ่อนะเอาว่า
อืม
เอาไข่ไว้นะครับ
อ่ะ
เอาออกจากนี้เอาหันละใคร ผสมกันเลย
ตัวที่ไปเอามาอยู่
เมนูเด็ดผัดเผ็ดกุ้ง กบ
พริกไทยเม็ดตรงนี้
ฟลักฟลัก สาวฝรั่งป้าคักอีหลีครับพี่น้อง
อยากล้ำได้ปลาเนี่ยปลา ปลา ล้ำไหมปลาไปไปเสียไปล้ำไหม
โอ้ยลามันกับพญาเนี่ย
ไม่ไฟก็อยู่หันแล้วไงไม่ไฟน้ำมีลูกกับมีน้ำหนาไม่ไฟไหม
ลื่นเลย อืมอืม
เป็นหยังก็สิฆ่า
เราไม่จะได้เสียตัวปลา หัวหน้าที่ให้ผมมันเบิ่งไงนะครับมันเป็นยังไงรสชาติ
อืมซิมือ
เดี๋ยวผมไปเอาน้ำมันเอาน้ำแข็งมัน
เออเออเอาใส่ของมาเลยพอแล้วผมพอแล้วแก้วเดียวพอ
เข้มบ่
อืม
มันพอพอดีกับกับกับเขา
แซ่บบักคักเลย แซ่บในในเรารสนี่ละ
เพราะกันเราลงเครื่องดื่มน้ำมันจังบ่ได้ไปซื้อหม้องอื่น
งานต่อ ซื้อเอาก็ได้ดอก
คันพ่อนั่นก็ซื้ออยู่นี้เห็นบ่ล่ะคันพ่อซื้อ มันบ่ได้กินซุมื้อปานใดดอกเนาะตาเนาะ
อืม
อาทิตย์ละเที่ย
ซื้อไว้จะขายตุ้มเฮาน่ะเอาใส่ละจุดเล็กจุดใหญ่ไปบ่ล่ะ
ครับแม่น แม่น อาทิตย์ละเที่ยก็ สิบ่ได้สองเที่ยพู้นแหล้ว
อืม
มื้อ มื้อลาบเป็ดนั่นมันก็แซ่บอยู่เดะเนาะครับมื้อลาบเป็ดเนาะ มันฟ้าวโพด ลาบเป็ดมันต้องกินมื้อ มื้อแล้วงานพอดี
มือเบาๆครับมือเบา
มื้อแล้วงาน
บ่ได้แล้ว
มื้อแล้วงานก็ตอน บ่หมายถึงว่าต่อไปพู้นล่ะหวา
ๆมือเอื้อนเหรอ
กลางงานกับแล้วงาน มื้ออื่นมันก็สิมาถ่ายรูปถ่ายเก็บส่งมอบมาบ้านบ่แม่นบ่หัวหน้า
อืม
เราได้มาอยู่บ่ เราก็ถ่ายไว้ตั่ว หลังที่เท่าใดแล้วบัด <laughs>
โอ้ <laughs> ปีนี้ ปีว่างหันกับปีนี้อันอันหลังนี่หลังที่ หลังที่หกเนาะ
ที่เราเฮ็ดมันธันวาอยู่เนาะ ธันวามา มาแล้วมกราเนาะ
ครับ
เช้าแหกตาบิดกายเคลื่อนไหวว่องไวเตรียมไปทำงาน งานเบาหลับฝันเอาชีวิตพวกเรางานหนักตลอดมา ทำนาจนแก่ตายหนี้สินมากมายแบก